6 กิโลครับ <coughs> 6 กิโลเป๊ะ ปลาชะโด ห้วยจามร บ้านตะเสก ตำบลตะเคียน อำเภอจังหวัดศรีสะเกษ 6 กิโลครับ น้องเอามาให้ครับผม บอกว่าไม่เอามากครับ แค่ ขอแค่ค่าปลาทูสักเข่งก็พอครับผม ปกติเขาขายกันโลละ 50 ถึง 60 บาทนะครับ นี่น้องเอามาฝากครับผม จะเอามาทำคั้นส้มครับ ส้มปลาชะโด 6 กิโลครับ ดูลายมันซะก่อน เบ็ดครับ ได้ โดนเบ็ดนะครับ ครับผม เดี๋ยวรอชมคั้นส้มเด้อ